สวัสดีครับ ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้ว อันนี้ก็ช่อง Mister My Nanay ครับ เจอทำไมเนี่ย วันนี้นะครับ ก็มากับคลิปประสบพบเจอกับนาย Welcome to Mister My Nanay Story Presented by กระบอนพา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งตรงนี้ด้วย อุ้ยไม่ใช่นี่ นี่ด้วย อ่า เรียบร้อย อี พี ที่หก หกหรือเจ็ดนี่แหละ เพราะว่าเราทำมาเราทำมาทุกเสาร์แล้วเราก็ลืมวันเวลาเนาะ ก็ประสบพบเจอกับนายก็เดินทางมาเร็วมากทุกคน ไม่คิดว่าจะเติบโตเร็วขนาดนี้กับการเล่าเรื่องอะไรแต่ละเรื่องเลยครับ ก็วันนี้นะครับผม ผมจะมาเล่าเรื่องตัวเองการเฉียดตายนะครับผม โอ้เฉียด การเฉียดตาย การเฉียดตายคืออะไร ผมบอกความหมายกันแล้วกัน การเฉียดตายก็คือ สมมุติ เออ สมมุตินะ นายเอ นายเอกำลังจะวิ่งไปช่วยเพื่อนอย่างนายบี แล้วนายบีกำลังจมน้ำ แล้วหลังจากนั้นนายเอก็ไปหยิบ ไปหยิบกิ่งไม้เพื่อมาเกี่ยวขึ้น นี่แหละครับเฉียดตายแล้ว ผมว่าความหมายถูกเปล่าวะ โอ้ยแสบตามากเลยผม ตอนนี้ผมอยู่ในเต็นท์นะทุกคนคือ เป็นห้องนอนใหม่ของผมเอง เดี๋ยวว่างๆมารีวิวเด้อ อ่ะ เริ่มเลยแล้วกัน เฮ้ย อย่าเพิ่ง ฝาก โทษทีนะ ตื่นก่อนนาฬิกาปลุก อ่ะ เข้าเรื่องดีกว่า <laughs> คือจะฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Mister My Nanay กดกระดิ่งด้วยนะ เว้ย ปวดนิ้ว โอ้ย นิ้วนี่ดังเฉย อ่า อืมจะเริ่มเล่าเรื่องแล้วนะทุกคน เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนอนเงี้ย ก็ <coughs> นะครับประมาณ สมัยนั้นเหมือนผมอยู่ประถมมั้ง อนุบาลหรือประถมนี่แหละ เอ้ย อนุบาลไม่นับสิ อนุบาลหรือมัธยมนี่แหละ ตอนประถมนะ เหตุการณ์เฉียดตายไอ้จมน้ำนี่แหละ อ่ะ เป็นเรื่องชื่อเรื่องอะไรดี ชื่อเรื่องว่า เกือบไม่เห็น Mister My Nanay ใน ในช่องนี้เอ้ยเกือบเอางี้ดีกว่า เกือบไม่เห็น เอางี้ดีกว่า <laughs> ขออภัยนะที่คิดมั่วที่มั่วๆไปเรื่อยๆเพราะว่าเพิ่งตื่นด้วย ก็เชื่อกันว่า เกือบไม่มี Mister My Nanay เออประมาณนี้ครับ ผมคิดอีกทีนะ อ่ะเริ่มนะ เริ่มมีอยู่ว่าตอนสมัย ประถมหรืออนุมัธยมนั่นแหละผม ชอบเล่นน้ำมากว่ายน้ำด้วยแต่เป็นคนที่ว่ายน้ำก็ skill อยู่ประมาณอันดับแค่แบบไต่เตี้ยมากครับเพราะว่าแค่ว่ายน้ำแล้วก็มุดน้ำมุดน้ำรู้วะ ดำน้ำแต่ดำน้ำไม่ได้ลึกเพราะว่า เราไม่ได้เก่งเป็นมืออาชีพแบบว่าไปแข่งเขาได้อะ นั่นแหละ แล้วคือตอนเด็กๆอะผมชอบเป็นคนลาดสวนน้ำกับพ่อ แล้วก็น้องชายผมมากคือ ไปสวนน้ำทุกที่ของแถวแถวปทุมครับ หลายที่เลย จนอยู่มาวันนี้ครับ ยัง มีเรื่องหนึ่งเหตุเกิดที่สวนน้ำของสวนนกชัยนาทครับผม แฟนๆชัยนาทใครๆก็รู้นะครับว่าสวนที่สวนสวนนกเฮ้ยเออใหม่ ก็ที่ชัยนาทใครๆก็รู้นะครับว่า ในสวนนกก็ต้องมีสวนน้ำนะครับใช่ไหม แล้ว คือ ทุกคนเคยไปเล่นกันไหม มันจะเป็นวงรอบๆแบบ แบบเหมือนว่าไงวะผมอธิบายไม่ถูกมันมีหุ่นยนต์อยู่ตรงกลางใช่ปะ ตอนโตมาผมยังกลัวเลยกลัวหุ่นยนต์ ตอนเด็กๆอะผมคิดว่ามันขยับได้ แล้วเห็นที่วนๆปะ เออนั่นแหละ ที่เกือบตายเพราะว่า อ่าแล้วผมก็เล่นน้ำกับน้องอยู่ดีๆ ผมทั้งคู่เลยนะเกือบเลยทั้งคู่เกือบไปทั้งคู่เลยนะทุกคน อืมแล้วแบบว่า มันไปทางน้ำลึกเนาะเราไปทางน้ำลึก แล้ว ผมเป็นคนน้องผมมารอดนะแต่ผมอะตะเกียกตะกายถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตะเกียกตะกายพยายาม ตีตีเลงขึ้นมาตีเลงขึ้นมา แล้วขามันเปี้ยไปแล้วอะขามันเปี้ยขาไม่ไหวอะไรประมาณเนี้ย ตะกายขึ้นมาตะกายขึ้นมาสกุยสกุยขึ้นมาสกุยขึ้นมา ไอ้เหี้ยแล้วแบบมีคนมาช่วยโคตรทันอะฮีโร่จัด ต้องขอขอบคุณเขาเลยนะครับผม ไม่รู้ถ้าเขามาดูคลิปนี้หรือไม่ได้มาดูนะต้องขอขอบคุณเหมือนกันนะครับไป ลุยดันดมน้ำอันที่สองอันที่สองครับผม อันดับที่สองต่อเลยก็คือ เป็น เดี๋ยวผมจำก่อน ไอ้ไอ้ไอ้เหตุการณ์เฉียดตายเกือบน้ำจมน้ำนี่คือ ผมจำไม่ได้ว่ะผมไปเล่นกับพี่สาวจำได้ว่าไปเล่นกับพี่สาวแล้วก็น้องชายสวนน้ำอะไรเนี่ยทุกคนคือไปเล่นด้วยกันนั่นแหละสามพี่น้องแล้วคือพี่ผมอะพี่สาวผมอะเป็นคนขี้บ่นเนาะให้ผมเล่นอยู่แถวแถวสระเด็กกับไอ้เนไอ้น้องชายผมแล้วหลังจากนั้นเลยผมดื้อผมอยากไปเสี่ยงดูว่าน้องพี่ผมบอกว่าตรงนั้นน้ำลึกตรงนั้นน้ำลึกผมก็แอบไปดูแม่งแม่งผมก็พยายามตะเกียกตะกายเหมือนเดิมดึ๊บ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 เนี่ยแล้วดีว่ามีคนมาช่วยทันแล้วพี่สาวผมขอบคุณกับน้องถ้าผมจำไม่ผิดนะขอบคุณคนช่วยผมนะและเหตุการณ์ที่สามอันนี้โง่เองทำทำไมก็ไม่รู้อ่ะเรื่องที่สามครับผมก็แบบว่าผมเล่นน้ำอยู่ดีๆแล้วเกิดแบบว่าอะไรอ่ะทุกคนเคยเออเล่นสวนน้ำแถวเนี่ยไอโอเชียนพาร์คอะตอนนี้มันปิดไปแล้วทุกคนมันร้างไปแล้วด้วยผมสงสารนะเพราะจริงๆแบบผมอยากกลับไปเล่นมันมันมากเพราะว่ามันไม่มีสวนน้ำที่ไหนก็แถวของบ้านผมแล้วอะเนาะเสียใจว่ะอ่ะเขาเรื่องก็คนเคยทุกคนเคยแบบขึ้นแบบเรือเป็ดอะไรพวกนี้ปะแบบเป็นเป็นยางๆอะแบบเรือเป็ดปาร์ตี้ลมอะไรประมาณเนี้ยที่แบบในสระแล้วมันจะเล่นของเป็นเด็กอะของเด็กเล่นได้อะเราขึ้นอันนี้บ่อยมากไอ้เป็ดแล้วผมพยายามตลอดเวลาแล้วบางครั้งผมขึ้นได้แล้วมีคนมาแกล้งผมไปเซ็งเลยอ่ะผมบอกตรงๆคือสวนน้ำเนี่ยมันนี่แบบแบบว่าความหมายผมนะคือจะอายุเท่าไหร่ก็เล่นได้เนาะแบบว่าเราสี่สิบเราเราสามสิบสี่สิบเลิกจากงานแล้วเราก็มาทำแล้วก็มาเล่นน้ำอย่างเงี้ยมันสนุกมากเลยทุกคนแบบในประสบการณ์ชีวิตถ้าใครไปสวนน้ำให้ให้เล่นนะครับก็คอมเมนต์ที่อยู่ด้านล่างได้ผมรอไปถ่ายอยู่นะโอเค <coughs> ไอ้นั่นแหละเป็ดมันเป็นตัวอะไรวะเรือยางอ่ะโอ้โหเบลเลอร์เลยทุกคนประมาณเนี้ยแล้วผมเป็นคนอยากเสี่ยงไงเห็นใครทำไม่รู้ว่าแม่งตัวเองทำไงรู้ไหมทุกคนเอาตัวเองครับมุดใต้ไอ้เป็ดไอ้ไม่ใช่เป็ดเป็นเรือยางไอ้เหี้ยแล้วมุดเข้าไปเรื่องนั้นรู้ไหมเกิดขึ้นผมหายใจไม่ออกผมฟังนี้ตะเกียกตะกายอีกแล้วตะเกียกตะกายสามเรื่องเลยครับก็คือพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาแล้วแบบผมลงข้างนอกตรงข้างบนหัวผมอะตรงที่แบบจะผ่านอะมันแบบอะไรอะ แบบมันหายใจไม่ออกอะทุกคนแบบ อืมแล้วแบบ ถ้าไม่มีใครมาออกตรงนั้นอะจะผมจะเสียชีวิตอยู่แล้วตอนนั้นอะ จะสู้ขีดอยู่แล้วแต่ก็มีคนมาช่วยทันซึ่งไม่รู้ว่าเป็นน้องชายผมหรือว่า ผมช่วยตัวเองนะทุกคนไม่ใช่แบบนั้นนะ โอเคทุกคน เรื่องหลักจบแล้วต่อไปเรื่องแซม เรื่องแสบนี่เคยขอเป็นเรื่องที่ อะไรดี เรื่องแสบเรื่องอะไรดีวะเดี๋ยว ผมขอคิดเรื่องแสบแป๊บนึง เรื่องเสมอเรื่องเสมอเถอะเรื่องเรื่องแสบแปลว่า เออ เอามาแซมอะ คือแบบไม่เล่าเรื่องเดียวเรื่องหลักอย่างเดียวเล่าเรื่องแบบ เล่าเรื่องสองด้วยอันนี้สองแบบเมไอเป็น support supply เป็นแบบ super sub เอาง่ายๆอ่ะ เล่าเรื่องอะไรดีวะทุกคนคิดก่อนแป๊บนึง โอ้ยากว่ะทุกคนเยอะมากเลย อืม โอเคเดี๋ยวเรื่องนี้ดีกว่า เรื่องหนังผีเรื่องแรกที่คน ที่ทุกคนดูแล้วกลัวที่สุดอ่ะ ผมถามทุกคนดีกว่าทุกคนครับ เออทุกคนเคยดูหนังผีไทยหรือหนังผีเอ้ย เอาใหม่นะปึ๊บ ทุกคนเคยดูหนังผีไทยหรือหนังผีต่างประเทศหรือหนังผีประเทศไหนก็ได้ไหม แล้วรู้สึกกลัวที่สุดในโลกอ่ะ อ่ามีเรื่องอะไรกันบ้างครับทุกคนกลัวเรื่องอะไรกลัวเรื่องกลัวเรื่องอะไรกันบ้างครับสแกร์ scary เรื่องเรื่องไหนกันบ้างครับผม สำหรับผมนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ หลายเรื่องแต่ว่าผมจะมาพูดแค่เป็นบางเรื่องนะเผื่อทุกคนจะไปดูกันเอง เรื่องแรกครับลัดดาแลนด์เอ้ยไม่ได้ลัดดาแลนด์ขอโทษ อ่าคือเรื่องไอ้โปรแกรมนักวิทยานาคาตหรือ ของพลนนท์เฮ้ยป้า ก็โปรแกรมนักวิทยานาคาตนะครับผม ผมกลัวผีอ่ามาชื่ออะไรนะผีนั้นอะ ผีไอ้แก่อะที่ตายไปแล้วอะใน ที่แขวนที่แบบเอาสร้อยเป็นเชือกแทนอะ <coughs> เออผีแล้ววะ เออตอนนั้นแหละผมกลัวมากครับผม ยิ่งฉากสุดท้ายตอนที่ end credit มึงอยากดูกูตามมาใช่ไหมโอ้โหเฮีย ผมโคตรหลอนหน้าเขาเลย นั่นแหละคนอันนี้ผีตัวที่หนึ่งที่ผมกลัว สองผีตัวที่สองนะเอ้ยเรื่องที่สองก็ เออ ผมคิดแป๊บนึง มันมีหลายตัวมากทุกคน ที่ผมรู้สึกผมกลัว อันนี้ไม่ใช่เรื่องเรานะอยากถามทุกคนเฉยๆมันเหงาอะทุกคน เช้าว่าผมอยู่คนเดียวไงดูดิ เงียบมากเลย อ่ะเรื่องที่สองผมกลัวผี โอ้โหเหี้ยแล้วก็ดู ไม่ได้คิดมาด้วยอะมันสดๆด้วยอะเนาะคิดชื่อคิดอยู่ตัวอะไร อันนี้เป็นผีที่สองนะ สมัยเด็กๆของผมเลยผมกลัวผีไอ้ไอ้นี่มาก ไอ้ของผ้าแพร่งครับ เป็นเรื่องของ backpacker มันไม่ใช่ผีหรอก มันเป็นซอมบี้ตอนเด็กๆใครใครก็รู้ว่าเขากลัวกันนะครับผมเพราะว่าคิดว่าซอมบี้มันจะมาหลุดโลกแล้วมากินเราอย่างเงี้ย มันไม่ใช่เว้ย มันเป็นแค่ในหนังนะผมยังกลัวอยู่ทุกวันเนี่ยอ่ะเรื่องที่สามนะครับเป็นไอ้ The Ring นะทุกคน เคยดูไหม The Ring อ่ะแบบเป็นผีอยู่บนเอ้ยบนเถอะเลย อยู่ตรงท่อ เอ่อ ท่อ ท่ออะไรวะจะทนไม่ใช่ท่อดิเป็นเป็นแบบแอ่งน้ำแห่งหนึ่ง เออแล้วยังดูไม่จบเลยทุกคนดูกับน้องแล้วก็ดูน้องอีน้องคน เออ เป็นผีอยู่ในบ่อน้ำเออบ่อน้ำบ่อน้ำผมงงว่าท่ออะไรวะเอออยู่ในบ่อน้ำแล้วมันเจอกับผีตัวนี้แหละมันขึ้นมาแล้วมันปิดหน้าอย่างเงี้ยมันเป็นผี signature ที่ใครก็บอกว่าเออนี่แหละผีที่เราต้องเจอมันเป็นผีอย่างนี้แหละมันเป็นผีแบบนั้นแบบนี้นะทุกคนอ่ะอันดับที่สี่มั้งอะสี่ผีช่องแอร์ไอ้เหี้ยแล้วแบบเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องจริงๆของอะไรอย่างๆนี่แหละของดาจิมครับผมคุณดาจิมคุณดาจิมเนี่ยเขาไปเที่ยวกำแพงไปคอนเสิร์ตที่กำแพงเพชรแล้วก็กลับมาแล้วแบบไปโรงพยาบาลชักนางราวนะครับผมใครที่อยู่แถวๆนั้นก็รู้เรื่องของเรื่องนี้ไหมสี่ศูนย์เจ็ดนะทุกคนคือนั่นแหละสี่ก็คือเรื่องแห่งความตายอันนี้ผมได้ยินจากอนิเมะเรื่องจุนจิอิโตะมานะมันคือซี่ได้ยินอย่างนี้นะฟังดีตัวละครมันภาคไทยอ่ะมันตีที่เป่งเลยอ่านั่นแหละเขาเอาเขาตัดตรงนี้ตรงเนี้ยชื่อแล้วก็ใส่ในตู้แอร์เอ้ยไม่ใช่มันเป็นตะแกรงอะข้างบนอะเนาะแล้วน่ากลัวมากเวอร์มันอันดับที่ห้าแค่ห้าอันดับพอนะผมจำได้แค่นี้แหละห้าก็คือผีโอ้โหบุปผาราตรีภาคหนึ่งไอฉากอะไรไอฉากที่มันแบบโดนพี่กิจโดนลากเข้าไปห้องแล้วอะเนาะแล้วแบบผีบุปผาราตรีเนี่ยวิ่งออกมาแล้ววีพอนมากวีพอนนี่เหมือนหนังนั้นแหละเดี๋ยวผมว่างๆผมมารีวิวให้ฟังเอ้ยไม่ใช่รีวิว reaction ให้ดูนะครับผมผีวีพอนนะวิ่งอ่ะโอ้โหดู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 ฉันน่ากลัวมากทุกคน <laughs> โอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Mister My Nanay กดกระดิ่งด้วยนะซื้อใจเจอกันทุกคนนะครับไปละทุกคนบ๊ายบายบ่ายสามแล้วโอ้ยไม่ใช่เวลาเวลาอัดอะ